สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วแม่ใหญ่กาฬสินธุ์มาแล้วค่ะ โอ้ย เสียงเจียวเจียวเสียงแวแว มาคือเก่าล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ อ่า อันนี้ก็สิเป็น เป็นหยังเกาะ สิงหา อยู่พุ่นมันจอยเนาะ <laughs> หญ้าบ่พอ อันนี้มารวยนะคะ สีนวลนะคะเนาะ สีนวลมื้อนี้เอามากินอยู่แปลงคอกควายเด้อค่ะมื้อนี้ อันนี้แปลงหญ้าแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ นี่แปลงหญ้าอยู่คอกควายแต่ว่างัวจะว่าอึดหญ้าอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย เอามาหาคนตอกลักบ่ได้แหม นี่คือแปลงหญ้าแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ นะคะหว่านไว้ แต่งัวยังอึดหญ้าอยู่ค่ะ เดี๋ยวก็อาจสิเอามานี่ล่ะ คอกควายนี่ล่ะ วันนี้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์มีสมาชิก เพิ่มอีกหนึ่งตัวค่ะ เป็น เป็นควาย จักเป็นตัวผู้ตัวแม่ยังบ่ฮู้อยู่ค่ะ ยังบ่ฮู้อยู่ว่าเป็นตัวผู้ตัวแม่ ก็ยังหลายแม่อยู่ดอกค่ะ บ่เป็นหยัง มื้อแลงมาแดดร่มลมตกค่ะพี่น้อง เอา นี่แดดร่มลมตก แดดร่มลมตกเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ได้สมาชิกค่ะ สองตัว อ่ากะ เมื่อ มื้อก่อนนี่ก็สิเป็น ไอ้บานค่ะ เพิ่นออกนางบานออกมื้อนี้ก็นางวงออกค่ะพี่น้อง นะคะ ได้สมาชิกยังบ่รู้ว่าเป็นตัวผู้ตัวแม่เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันก่อน ได้สองตัวแล้วค่ะ ควายน้อย <laughs> นะคะ ควายน้อยสองตัว อันนี้คือคอกควายแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ บริเวณนี้ล่ะค่ะ ประมาณนี้แดดร่มลมตกเราก็มาดูความเรียบร้อย ควายน้อยออกบ่รู้ว่าควายออกค่ะพี่น้องมื้อนี้ ก็เลยบ่ได้กินน่องควายเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยคุณตาคุณยายที่เพิ่นท่ากินน่องควายก็บ่ได้กิน เพราะว่า ควายออกบ่หูเมื่อ อ่า อันนี้ไอ้ด่าง นะคะ อันนี้ไอ้วง เดี๋ยวก็ไล่ออกหลายตัวอยู่ดอก ก็ออกหลายตัวอยู่ อ่า นี่สมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นอีกสองตัวค่ะ สองสามมือเห็นหน้าน้อง สองสามมือเห็นหน้าน้อง กับถือว่าโอเค บ่เป็นหยัง นะคะ โชคเอ้ยโชค โชคเอ้ย อยู่ได้มื้อแลงมาแฮ่งกินแซ่บเนาะกินหญ้านี่เนาะ อ่า กินจนค่ำล่ะค่ะ กินจนค่ำ นะคะ นี่คือไอ้โชคนะคะ พ่อพันธุ์ในอนาคตค่ะ นะคะ พ่อพันธุ์ในอนาคตนะคะ นี่คือ อ่า คลิปนี้ แม่ใหญ่ กาฬสินธุ์ค่ะ กสิล่ำลากันไปก่อนค่ะ พอหอมปากหอมคอทักทายกันเนาะ อ่ะ ล่ำลากันไปก่อนค่ะ เข้ามาเบิ่งกันเลยลืมกดไลค์กดแชร์ นะคะ สวัสดีค่ะ